เอาหันเนี่ยผู้เดียวก็มาแล้วฟังหมอลำเยาดึกมาแล้วฟังหมอลำเยาละผู้เบาแต่ละฟังน้องว่าก่อนดึกนั่นแล้วละมาดาละขอดมาซ่อนเสบาลงตามเมาลงตามเมาลงตามละกาแฟนหมอลำอีน้องเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยบ่ฟังละยาสาสีมาจองส่องดูอีนางบอกไก่รู้นั่นแม่นดาวยังเลี้ยวไปทางอยู่ทางเมืองอุดรบอนกุสโลสร้างกำลังเอ้ยนิ่มงาขืนกุสโลเงยกะเปิดนานาบ้าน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 าเปิดนาเลว่านาพาแม่นเปล่าใส่เก่งส่องเสียงบอกให้แจ้งทางทิศอีสาน เอาฮานี่ล่ะก็บอกไก่แกงทางทิศอีสานเสียนเด้อแม่ละกะดาละเรียงกันละสองเสียงแยงป่าบาดาลาดวงนี้โตเสียงแยงตัวว่าละเลียบาดาวห้วยแม่งองกินยาไฟสันพญากูดเดิมอยู่ด้านทางทิศบุรพามองเด้อแม่ละไปสุไปใส่ตาไปตาทางคือฟอนกลางปีก่อนเร็วแง่งขืนบุรพาตะวันออกอาคาเนหน่วยนานไปคุณเดินว่าแมวสังเกตเด้อล่ะมาดูเบื้องแล้วเบื้องแล้วสองหน่วยเลียนกันอาจารย์จะเรียกว่าพระยาเมวพระยาเมวสองเสปใส่มงเลียนเป็นวงทางไตราชสีดวงใหญ่ดาวนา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 ลาประเสียสุขใจอรดีที่ตั้งที่ตั้งระวังไว้หาไปละไปเก่าป่าไม้ไว้ที่ตอรดีไว้เด้อเมียศักดิ์ศรีพญาเสือบ่มีผู้ตองมองเด้อเมียละไปจิบไปสวยกัวนะคู่แหลกอะไรมีดาวใส่ไปสวยงามสวยงามปิ่นปากไก่ตัวน้ำมองสิ่งสองเห็นดาวที่ปาดสาจากเป็นไพรยาปับเสียงละสิแดกกระปนเหลืองมุบเมียงมุมเมา มัวเมาหอพากันชมเลนมองเห็นหลายบอนกันเดนออาจารย์สุนทรกระจายก่อนเบิกป่ามาจ้องเบิกดาวก่อนสีแจ้งหมอลำก่อนแนงเจ้าแห่งเจ้าสาวเลงรักใจเงาแห่งเจ้าสาวเลงรักใจเบื้องดาวไทยหัวงอนนอนลุงโซโกมชมดูก่อนสุนทรท่านกล่าว ชมดูก่อนสุนทรท่านกล่าวมาชมดู ดวงดาวลายหลากมากมีนวลดาวเสด็จแสงเพชรลอยอยู่มีดาวเต่าดาวหมูมองด้วยอีกทีนวลดาวหมูชังมีดาวดังดาวจั่วมองอยู่ตรงหัวส่องแสงละกะจีดาวเพชรดาวพุธมีดาวพุธดวงใหญ่นนดาวลูกไก่เจ็ดดวงพอดียังนิทานกล่าวว่ามีตายายสองคนนะหากินเลี้ยงตนอยู่บนเขาคีรีแกเลี้ยงไก่อูมีลูกอยู่เจ็ดตัวหากินเม็ดถั่วอยู่ตามพงปรีอยู่มาวันหนึ่งพออาทิตย์หัดสะดงมีภิกษุหนึ่งองค์มาปรากฏพอดีทั้งสองยายตาหวังได้กุศลเลยฆ่าไก่ของตนทำบ้านอย่างดีลูกไก่ทั้งเจ็ดเห็นแม่เสร็จตายไปเลยดูเข้ากองไฟหวังพึ่งบารมีไก่จ้าไก่จ้า อุ้ยคุณแม่บัวพันธุ์มาคือหาวแต่เนาะมื้อนี้ แม่งบย้อนบ่ได้มื้อนี้ขาพลิก <laughs> ไก่จ้าไก่จ้าน้ำใจประเสริฐได้มาบังเกิดเป็นดาวเจ็ดสีดาวเล็กดาวใหญ่ดาวไทยนะงงอนนะนั่นดาวมานอนอยู่ทางทิศหรดียังชมไม่หมดเพราะมีอยู่มากมวลทีหลังฟังต่อแฟนหมอลำยังคอย
ซอยซอย ของแก้มเราเนี่ยมันบักหอยแข้ง อ่อนซ่อนแท่บ้านโน่นสะแบงเอามาล่ำมาล่ำงั้นบุญเขาสากนี่ก็ซอย